เณรน้อยระลึกชาติ ความเชื่อที่เกี่ยวกับเรื่องชาติก่อนและชาติหน้านั้นเป็นความเชื่อที่มีอยู่คู่ชาวพุทธเรามาทุกยุคทุกสมัย ทั้งนี้สิ่งนี้มันไม่ใช่เป็นแค่ความเชื่อที่งมงาย แต่มันคือหลักความจริงอันหนึ่งของมวลมนุษย์และสัตว์โลก ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้ด้วยภาคปฏิบัติที่เรียกว่าจิตภาวนา หรือไม่ก็สามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวบุคคล ที่เกิดมาพร้อมกับความพิเศษ ซึ่งเรียกว่าการระลึกชาติได้นั่นเอง เรื่องการระลึกชาติได้นี้ มีผู้ที่สามารถระลึกชาติได้มากมายหลายบุคคล แต่วันนี้แอดมินจะขอยกตัวอย่างสักหนึ่งบุคคลมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกัน เป็นเรื่องของเณรน้อยรูปหนึ่ง ซึ่งท่านสามารถระลึกชาติได้ ซึ่งผู้ที่ไปสัมภาษณ์เณรน้อยรูปนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็คือองค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนั่นเอง หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนท่านได้เมตตาเล่าถึงการไปสัมภาษณ์เณรน้อยให้ฟังไว้ว่ามีเณรองค์หนึ่งอยู่บ้านน้ำก่ำ อำเภอพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม เณรองค์นี้ระลึกชาติได้ ระลึกชาติถอยหลังได้ ชาติของเจ้าของนั่นเอง แต่ก่อนเขาชื่อว่าบัวเหมือนกับชื่อของหลวงตาบัวนี่แหละ เขาอยู่บ้านโคกเลาะ ชื่อเขาพูดถูกหมดนะ เหตุที่จะมีการยืนยันรับรองกันก็คืออาจารย์ของเขาเอง เราพบกับเณรนี้แล้วก็ไปพบกับอาจารย์ของเขาชื่อว่าอาจารย์ทองพระบัวนี้เป็นหนุ่มแล้วก็ไปฟังเทศน์แล้วเกิดความเลื่อมใส ท่านอาจารย์ทองท่านไปทางเมืองอุบล ไปโน้นแนะนำสั่งสอนประชาชนเขาเกิดความเลื่อมใสศรัทธา นายบัวนี้ก็มาขอบวชกับท่าน บวชแล้วก็ติดสอยห้อยตามท่านมา มาอยู่บ้านสามผง พอดีมาเป็นไข้ป่าที่สามผงตาย ปีนั้นพระตายสามองค์ นี่ท่านอาจารย์ทองท่านเล่าเอง ปีที่ตายสามองค์นี่นะแต่พระบัวนั้นบอกแต่ว่ามาตายที่บ้านสามผงเท่านั้นไม่ได้บอกว่าตายเท่านั้นองค์เท่านี้องค์ พอตายแล้วนี่เราสรุปเอาเลย แบกกลดสะพายบาตรดูเขาเผาศพเรา คนทั้งหลายเต็มอยู่มาเผาศพก็ยืนดูศพตัวเองอยู่ สะพายบาตรแบกกลดอยู่ดูเขาเผาศพเขาไม่สนใจเราเลย คนเป็นร้อยเต็มอยู่นั้นเขาไม่สนใจกับเราสักคนเดียวเลย เราก็ยืนดูศพของเรา พอเสร็จแล้วก็ออกไปทางด้านตะวันออกศพเรานี่ก็ถูกเผาเป็นเถ้าเป็นถ่านขนาดนี้แล้วจะหวังเอาอะไรอีก เราไปแล้วไม่ห่วงใยแล้วแล้วก็ไป พอไปก็ไปถึงศาลาหลังใหญ่หลังหนึ่งศาลานั้นใหญ่มากทีเดียวนี่เป็นเรื่องที่เณรเล่าให้ฟังนะ เหตุที่จะได้ซักถามเณรนี้ก็เพราะมีพระมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องเณรนี้ระลึกชาติได้ แล้วพอดีมางานศพหลวงปู่มั่นเรานี่เณรองค์นี้ก็จะมาเราก็เลยนัดกับพระไว้ว่าถ้าเณรนั้นมาก็ให้มาหาเรา พอดีเณรนั้นมาก็ให้มาหาจริงๆแต่ส่วนมากแกไม่อยากเล่าเรื่องระลึกชาติได้ เล่าทีไรเป็นไข้ทุกทีว่าอย่างนั้น เข็ดพอเล่าเรื่องระลึกชาติย้อนหลังแล้วไข้ทุกทีไม่เคยพลาด เอาคราวนี้ไม่ให้ไข้เราก็ว่าอย่างนั้นแหละเอาเล่ามาให้หมดนะคราวนี้ไม่ให้ไข้มาเล่ากับเรานี้ไม่ให้ไข้ ก็ไม่ไข้จริงๆนะแปลกอยู่นะ มีหนเดียวรายเดียวที่ไม่ไข้ พอมาก็ซักถามถึงเรื่องตายแล้วไปที่ว่านี้ไปศาลาใหญ่หลังหนึ่ง ศาลาหลังนั้นเจ้าหน้าที่พวกยมบาลอะไรเหล่านี้เต็มอยู่นั่น สมุดบัญชีมีเป็นสองกองกองใหญ่กองหนึ่ง กองเล็กกองหนึ่งแล้วกองใหญ่นั้นสำหรับบัญชีคนทำชั่วกองเล็กนี้สำหรับบัญชีคนทำดี พระองค์นั้นก็สะพายบาตรแล้วไปยืนแล้วพวกนักโทษพูดง่ายๆนักโทษทำกรรมหนักเบาทำกรรมอะไรก็ตามเขาแยกไว้เป็นประเภทประเภทเต็มศาลา ทีนี้เขาเรียกชื่อพอเรียกชื่อนายนั้นนายนั้นพอถูกเรียกชื่อปั๊บต้องมาถึงปุ๊บเลยอำนาจแห่งกรรมมันบีบบังคับขนาดนั้นจะอืดอาดไม่ได้พอเรียกชื่อปั๊บจะมาปุ๊บปุ๊บเลย มีกี่คนโทษประเภทนี้มีหัวหน้าสองคนเท่านั้นแหละ หัวหน้าน่ากลัวมาก คนหนึ่งนำหน้าคนหนึ่งตามหลัง พอเรียกชื่อเสร็จแล้วไล่ลง พวกนี้ไปแล้วเรียกพวกนั้นมาอีกเป็นคณะคณะจนกระทั่งหมดพอหมดแล้วก็ยังเหลือแต่ยายคนหนึ่งนั่งอยู่นั่น ยายคนนั้นเป็นคนเหมือนคนวัดเรานี่แหละเหมือนคนแต่งตัวไปวัดเรานี่ไปถือศีลถือธรรม มีผ้าเฉียงบ่านุ่งผ้าสิ้นแบบเราๆธรรมดานี่เอง แกนั่งอยู่ทางโน้นเขาเรียกคุณแม่นะสำหรับยายคนนี้เขาเรียกคุณแม่นอกนั้นเขาเรียกนายนั่นนายนี่ลงเลยลงเลยนี่เขาเรียกคุณแม่ พอพวกสัตว์นรกไปหมดแล้วเขาเรียกเชิญคุณแม่มาที่นี่ ถ้าคุณแม่อยากไปสวรรค์ให้ลงที่นี่เลย คุณแม่จะไปสวรรค์ชั้นไหนก็ไปได้ให้ลงไปนี้แล้วรถเขาจะมา รถทิพย์เขาจะมารับ ลงไปสระนี้แล้วก็จะไปเปลื้องผ้านี้ออกลงจากสระนี้แล้วก็เดินบุกน้ำไป รถจะมาทางฟากสระทางนั้นแล้วก็ขึ้นรถประดับตกแต่งใหม่หมด เครื่องประดับประดาตกแต่งเขาจัดเอามาพร้อมรถเลย พอไปแล้วลงน้ำนี้ปั๊บก็ขึ้นเขาก็เชิญเลยจูงขึ้นแต่งตัวเรียบร้อยแล้วก็เหาะบึ่งขึ้นเหมือนสำลี รถทิพย์ รถทิพย์พูดอะไรพูดไม่ได้แต่มันประจักษ์กับตาอยู่ว่างั้น เป็นสีงามอลามตาอะไรนี้เราพูดไม่ถูกรถทิพย์แต่ก็ไม่ได้ถามว่ารถทิพย์นี้มาจากชั้นไหนจะไปชั้นไหน เป็นแต่เพียงว่าผู้หญิงคนนี้จะไปสวรรค์ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยังเหลือแต่พระองค์เดียวยืนอยู่นั่นก็คือพระบัวที่ตายไปแล้วนั่นแหละ เจ้าหน้าที่เหล่านั้นเขาก็ไม่ได้มาสนใจกับเราแหละ พอเขาส่งยายคนนั้นเสร็จแล้วเขาก็ทำงานของเขาอยู่บนโต๊ะ พระบัวนี้ก็เลยถามว่าแล้วอาตมาเล่าจะให้ไปไหนไม่เห็นเรียกอาตมา เจ้าหน้าที่เขาก็หันมากล่าวว่าโหท่านนะ ท่านไปได้ทั้งไปสวรรค์ทั้งไปเมืองมนุษย์ ถ้าท่านจะไปสวรรค์ก็ให้ลงนี้เหมือนกับยายคนนั้นลงแล้วรถทิพย์ก็จะมารับเอง พระบัวนี้ก็กล่าวว่าอาตมาไม่ไปแหละอาตมาหิวน้ำจะไปหาน้ำฉันก่อน ลงจากนั้นก็ลงไปลงไปจนถึงบ้านน้ำก่ำนี่แหละ บ้านเขาอยู่ริมทุ่งนาเขามาตักน้ำก็ไปขอบิณฑบาตฉันน้ำกับเขา เขาบอกว่าให้ไปบ้านหลังนี้นะเขาจะตักน้ำแล้วก็ให้ไปที่นั่น ไปรออยู่บ้านหลังนั้นเขาชี้บอกเห็นบ้านชัดๆอยู่บ้านหลังนั้น บ้านหลังจะเกิดเข้าใจหรือเปล่า พอไปที่นั่นรู้สึกเคลิ้มเคลิ้มทำท่าจะหลับ เหนื่อยเพลียมากเคลิ้มเคลิ้มแล้วหลับไปเลยเลยยังไม่ได้ทันฉันน้ำ พอตื่นขึ้นมาที่ไหนได้เกิดแล้วนั่นล่ะทีนี้แกระลึกชาติของแกได้ตลอดนะระลึกชาติย้อนหลังย้อนหลังได้ตลอดเลยนี่เวลาเราซักถามทีนี้พอดีอาจารย์ทองของเธอมาเราก็กราบเรียนถามเรื่องนี้ให้ฟังแล้วโหท่านตกตะลึงนะท่านตกใจ ใช่แล้วนี่พระบัว ท่านก็อธิบายให้ฟังตลอดหมดเลยไปสามผงไปด้วยกันสามองค์องค์อะไรอะไรพระองค์นี้ชื่อบัวไล่ผีเก่งนะพระองค์นี้แต่ไม่เห็นไล่ผีเจ้าของได้ท่านพูดเราก็ยังไม่ลืมนี่พูดถึงเรื่องระลึกชาติได้ คำว่าระลึกชาตินี้ กับพระพุทธเจ้าระลึกชาติได้มันต่างกันนะพวกนี้สลบสลายพวกนี้ตาย การระลึกนั้นระลึกนี้รู้นั้นรู้นี้มันอาจคลาดเคลื่อนเพราะความกระเสือกกระสนกระวนกระวายไม่ได้เหมือนพระญาณอย่างทราบของพระพุทธเจ้าที่ระลึกชาติย้อนหลังเช่นปุเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติย้อนหลังได้ เฉพาะชาติของพระองค์นี้มีกี่ภพกี่ชาติทรงทราบได้ตลอดทั่วถึง ตลอดถึงภพชาติของสัตว์ทั้งหลายรู้ได้หมดด้วยพระญาณอย่างทราบ ไม่ได้รู้ด้วยการสลบสลายเหมือนอย่างโลกทั้งหลายเขาเป็นกัน คนนั้นตายฟื้นกลับคืนมาแล้วระลึกชาติได้อย่างนั้นอย่างนี้แล้วมาฮือฮากันเป็นบ้าไป พระพุทธเจ้าตรัสรู้พระญาณอย่างทราบประกาศธรรมสอนโลกมานี้กี่ปีแล้วไม่เห็นตื่นกันบ้าง มันเป็นบ้าหรือยังไงมนุษย์เรานี่มันอยากว่างั้นนะ เราไปตื่นกับเรื่องแบบบ้าอย่างนั้น พวกคนสลบสลายตายแล้วฟื้นกลับมาเล่าระลึกชาติได้แล้วตื่นกันฮือฮากัน พระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นคนสลบสลายตรัสรู้ขึ้นมาเป็นอรรถเป็นธรรมเป็นศาสดาเอกของโลกรู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งทั้งหลายประกาศธรรมสอนไว้ทำไมถึงไม่ตื่นกันบ้าง ให้ตื่นกันนะไม่ตื่นไม่ได้นะจมจริงๆนะ ฟังสิว่านรกเดือดพล่านเดือดพล่านไม่มีวันไม่มีคืนไม่มีปีไม่มีเดือนมีอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา พวกสัตว์นรกนี้ก็แน่นอัดแน่นอัดเพราะสัตว์ทั้งหลายทำแต่กรรมชั่วนั่นสิทางสวรรค์นี้เบาบางทางนรกนี้แน่นหนามั่นคงมากทีเดียวตั้งแต่เรื่องกรรมของสัตว์ของสัตว์นี่แหละ ให้จำให้ดีให้สดสดร้อนร้อน เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆฟังจบลงแล้ว เรื่องชาติก่อนชาติหน้ามีจริงๆ เรื่องนรกเรื่องสวรรค์มีจริงๆนะ พวกเราชาวพุทธอย่าได้พากันประมาทในการใช้ชีวิตแบบไม่ลืมหูลืมตา ควรรีบเร่งสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อเป็นเสบียงสำหรับเดินทางให้แก่ตนเอง หากเห็นโทษแห่งการเวียนว่ายตายเกิดอันแสนจะยืดยาว ก็จงเร่งมันฝึกจิตภาวนาล้างป่าช้าแห่งการเวียนว่ายตายเกิดออกจากหัวใจของตน จนประจักษ์แจ้งพระนิพพานนู่น ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ขอบคุณที่สละเวลาในการรับชมรับฟังนะครับ ก่อนจากกันใครที่ยังไม่กดติดตามช่องปู่ดอน station ก็ขอฝากให้ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ท้ายสุดนี้ขออวยพรให้ผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ เข้าถึงมรรคผลนิพพานโดยทั่วหน้ากัน ขอลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ